สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์รุ้งนะคะ ขอมาทำ แนวทางรัฐบาลเนาะ สู้ สู้ขาดใจเลยนะคะสำหรับรัฐบาลงวดนี้ว่าเลขเด็ดเลขดัง ของเราจะมาไหมนะคะ ก็ ทำให้เต็มที่นะคะ แต่ว่าใครที่เป็น เอฟ ซี สายหุ้นนะคะ ของเราก็ยังมั่นคงเหมือนเดิม รวยรายวันรับรายวันของเราเหมือนเดิมนะคะ งวดนี้มีทีเด็ดค่ะนะคะ ท่านใดที่ได้ติดตามอาจารย์รุ้งนะคะ งวดนี้อาจารย์ได้ไปทำพิธีนะคะ ได้ไปขอเลขมาให้นะคะ เพราะว่าอยากที่จะให้คือสายรัฐบาล แต่อย่าลืมนะคะว่ารัฐบาลของอาจารย์รุ้ง รวมทั้งธกส ออมสิน รัฐบาล ของอาจารย์จะอยู่ในชุดเดียวกัน ไม่แยก นะคะ แต่ส่วนใหญ่ เลขอาจารย์รุ้ง เข้ารัฐบาล เป็นหลักเลย คือเอ้ยไม่ใช่เข้าออมสิน ถ้าใครจับทางถูก อย่างงวดที่แล้วเข้าออมสินหนึ่งแปดเม็ดเดียวแตกลู่เจาะบนล่างนะคะสำหรับเลขอาจารย์รุ้งเนี่ยแนะนำว่าให้ไปลงทุนเพิ่ม ออมสินธกสไม่เท่าไหร่นะ ออมสินค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวยตลอดกาลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อ่าสวัสดีค่ะพี่ไข่นะคะ พี่ไข่อามาตนะคะ พี่มารีนะคะอ่าพี่รุ้งครีมดรวุฒิพี่อุดมบุญนาคนะคะ ก็ อันนี้คืออาจารย์ทำให้เต็มแรง อาจารย์ไปขอครูบาอาจารย์มาสำหรับงวดนี้นะคะ แต่อาจารย์จะไลฟ์แนวทางสูตรของอาจารย์ก่อน พอไลฟ์สูตรเสร็จ เดี๋ยวอาจารย์จะจุดธูปแล้วก็เปิดเพลงให้ เป็นธูปนะคะ ที่อาจารย์ขอมาจากครูบาอาจารย์โดยตรงเลย นะคะ เดี๋ยวรอเลขธูปเลยนะคะ ขอมาจากครูบาอาจารย์โดยตรง ขอให้ท่านช่วยเหลือ เอฟ ซี อาจารย์รุ้ง อ่ะวันนี้เราขอขอบคุณนะคะ อาจารย์รุ้งฟันแน่ๆฟันเน้นๆนะคะ ใครอยากเข้าห้องกดเลยเผื่อมีเลขด่วนเลขสายด่วน เลขมาแบบวิบวิบวับวับนะคะอ่าขอสามโตค่ะอ่าสวัสดีค่ะพี่ขพัฒน์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะจุดธูปให้สามตัวสูตรอาจารย์มีนะคะ อาจารย์ผมทรงนี้สวยมากค่ะนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไดมอนด์นะคะ สวัสดีค่ะพี่อัครพรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดวันนี้เราจะเจอกันสามรอบนะคะ วันนี้สามรอบเจอกันหวังว่าคงไม่เบื่อนะคะสามรอบวันนี้หนึ่งเราจะเจอกันรัฐบาลสองเราจะเจอกันฮานอยสามเราจะพบกันลาวพัฒนาแต่ช่วงนี้ลาวอาจารย์ไม่ค่อยเชียร์ เอางี้อาจารย์ไม่ไลฟ์ลาวดีกว่าเอามาเอาในห้องพอเพราะว่าลาวช่วงนี้เลขปั่นป่วนมากเลขคือสูตรยังไงก็ไม่เข้าพยายามทำยังไงก็เขาเรียกสะบัดซ้ายสะบัดขวานะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอให้เย็นนิดนึงเฉพาะลาวอาจารย์ขอคิดเยอะๆนะคะการคิดเยอะๆอาจจะทำให้ทุกคนแบบว่าพอที่จะได้แนวทางดีๆนะคะอ่ะโนรีเกตชัยนะคะอาจารย์สีผมสวยมากค่ะโอเคค่ะสวยทุกอย่างสวยแบบเต็มพลังค่ะนะคะยังไม่หมดหน้าเทศกาลนะคะนี่สีจางไปแล้วนะคะอ่าฝนจางนางหายนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือผมจางลงนะคะ จะไว้สีดำก็ไม่ได้นะคะเพราะเราอายุเขาเรียกว่าเข้าจะสู่วัยกลางคนกันแล้วเกือบจะห้าสิบกันแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องไว้แบบสไตล์นี้นะคะไว้แบบฉีกกฎของคนแก่ไปเลยท่านได้บอกว่าแก่แล้วทำไงจะให้ดูไม่แก่นะคะก็บอกเลยว่าพยายามที่จะ เขาเรียกว่าสีผมหน้าตาพักผ่อนให้เพียงพอรับรองว่าผิวพรรณเราเปล่งปลั่งยังไงเราก็ดูไม่แก่นะคะอ่ะวันนี้ใครกดไลค์กดแชร์นะคะอาจารย์ขอฝากเสื้อไปเลยแล้วอาจารย์มีวัตถุมงคลให้นะคะคือนี่นะคะ นี่นะคะแหวนนะคะสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์นะคะทักมาเลยนะคะทั้งสวยทั้งรวยค่ะกล่าวขอบคุณค่ะพี่ นิพาวันนะคะขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมเนี่ยทักทายแชร์เสร็จแล้วแคปมานะคะหน้าใสมากๆวิ่งตัวไหนดีคะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้วิ่งค่ะนะคะงวดนี้เหมือนจะมาเลขต่ำๆนะคะเหมือนจะมาเลขต่ำๆยังไงไม่รู้ต่ำผสมสูงงวดนี้นะคะอาจารย์จะแจกแหวนนาคบาทนะคะเขาเรียกว่าแฝเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงต้องใส่นิ้วชี้นะคะคือนิ้วชี้นี่เขาเรียกว่านิ้วชี้เป็นชี้ตายได้เงินได้ทองหรือเปล่าเนี่ยเล็บก็หักหมดแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็อยู่ที่นิ้วเรานะคะอยู่ที่ใจเราส่วนหนึ่งอยู่ที่อาจารย์ส่วนหนึ่งอยู่ที่นิ้วเราส่วนหนึ่งนะคะ งวดนี้ขอแจกกันฟรีๆสำหรับคนที่กดแชร์นะคะหรือคนที่กดเข้าห้องมาอาเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะกดเข้าห้องมาเลยแล้วเดี๋ยวอาจารย์ทักอาจารย์ส่วนตัวหรือทักแอดมินส่วนตัวแอดมินขาขอขอ add ไลน์ส่วนตัวหน่อยจ้ะนะคะบอกที่อยู่เบอร์โทรนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะจะส่งแหวนรับทรัพย์แหวนบ่วงขบาทเขาเรียกแหวนหน้าเกี้ยวนะคะแหวนหน้าแก้วบ่วงขบาทรับทรัพย์ มณีเจ็ดสีเจ็ดแสงนะคะให้กับ เอฟ ซี อาจารย์รุ้งสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดเข้าห้องทักได้เลยเฉพาะวันนี้เท่านั้นเลยนะคะอ่าอ่ารีบกันเข้ามาเลยนะคะเราจะแจกกันเฉพาะวันนี้นะคะแจกฟรีส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือให้กันเฉยๆเลยนะคะให้กับ เอฟ ซี อ่ะให้ยี่สิบวงนะคะอาจารย์ขอเป็นรักษาสิทธิ์ยี่สิบวงท่านแรกเท่านั้นแต่ถ้าท่านใดบอกว่าอ่ะขอแน่ <laughs> รีบมาเลยรีบมาเลยรีบกดเข้าห้องเลยนะคะพี่เดชาการช่างพี่ทองเงินสวัสดีค่ะนะคะพี่เพ็งศรีสวัสดีค่ะนะคะ ช่วยกดแชร์ ให้หน่อยค่ะนะคะอาจารย์ได้ไปทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วจะได้ของอีกครั้งคือวันเสาร์ห้านะคะวันเสาร์ที่ห้าอาจารย์จะไปรับนะคะอาจารย์จะไปรับจากครูบาอาจารย์ คือตอนนี้อาจารย์ให้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกทำพุทธาภิเษกให้อยู่นะคะสำหรับแหวนนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากได้อาจารย์ขอส่งเป็นวันเสาร์ วันเสาร์นะคะอ่าหรือไม่เดี๋ยวลองดูว่าลองไปถามดูนะคะว่าได้วันไหนเพราะขอเวลาปลุกเสกก่อนของที่ขลังคือของที่ผ่านการปลุกเสกของที่ผ่านการทำพุทธาภิเษกนะคะเชื่ออาจารย์เพราะอาจารย์แจ้งแล้วว่าอาจารย์ตั้งใจทำให้เป็นของขวัญนอกจากเสื้อนะคะอ่ะแชร์แล้วกดเข้าห้องด้วยค่ะนะคะพี่นัทบอกสวัสดีค่ะอยากได้ค่ะพี่นัทขาพี่นัทกดเข้าห้องเลยค่ะแล้วพี่นัทแจ้งในห้องได้เลยแล้วก็ทักแอดมินไปเดี๋ยวแอดมินจะรอรับสายอยู่ในห้องนะคะว่าท่านใดที่กดแชร์แล้วผ่านการอนุมัติได้รับนะคะอาจารย์ขอให้เลยตรงๆเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะขอแจกกันขอให้กันกับเหล่ากัลยาณมิตรอาจารย์รุ้งนะคะอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์อยากให้หนึ่ง คือเราไม่ได้รวยแต่เราพอมีอยู่มีกินมีใช้นะคะพอเราได้เราก็อยากได้แบ่งการแบ่งปันนะคะการแบ่งปันคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอ่าหนึ่งวงนะคะบูชาเปิดโชคด้วยกดเข้าค่ะแล้วแต่ทำบุญค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็ใช้ในการบูรณะอ่าเขาเรียกว่าศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้าไม่อยากทำบุญไม่เป็นไรค่ะนะคะขอแค่กดไลค์กดแชร์อาจารย์ไม่ได้ว่าเลยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แล้วทักเข้ามานะคะอ่าได้หมดเลยค่ะแต่ขอแจ้งในห้องในห้องที่อาจารย์วางลิงก์เท่านั้นนะในห้องที่อาจารย์วางลิงก์นี้เท่านั้นเพราะว่าอาจารย์จะได้เช็คได้นะคะว่าอยู่อยู่ตรงไหนที่อยู่เบอร์โทร เพราะเฉพาะลิงก์นี้เท่านั้นอาจารย์ขอเลยนะคะทำไมถึงทำเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะอาจารย์อยากแจกค่ะ อยากแจกอยากให้นะคะ นี่นะคะนี่อยากให้สวยงามทำพุทธาภิเษกมา อธิษฐานจิตหนึ่งอาทิตย์นะคะ อาจารย์บอกเลยว่าไม่ธรรมดาของที่อาจารย์จะแจกเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีไปซื้อมาไปสั่งมาแล้วแจกเลยไม่มีค่ะ ของอาจารย์ให้จากใจนะคะ ให้เกินร้อยรับรองว่าได้ไปถ้าค้าขายดีค่อยร่วมทำบุญนะคะ ถ้าค้าขายดีค่อยมาร่วมทำบุญกับอาจารย์ แต่ถ้ายังอยู่ไม่ได้ ยังเขาเรียกลำบากอยู่ไม่ต้องนะคะ ให้อยู่ให้ได้ ให้อยู่ให้สบายกันก่อน แล้วค่อยร่วมบุญกัน สิ่งไหนที่อาจารย์ตั้งใจให้ให้อาจารย์ให้เถอะค่ะนะคะอ่ะพี่จุรรัตน์สวัสดีค่ะ แชร์แล้วค่ะ ทักเลยนะคะ ทักเข้าไปเลยนะคะ ทักเข้าไปในห้องนะ ไม่เอา Messenger ไม่เอาทั้งสิ้นนะ เอาลิงก์ที่อาจารย์ปักให้ ขอแค่ไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ที่อาจารย์จะแจก เพราะอาจารย์จะแยกออกมาว่าอาจารย์จะแจกใครบ้างนะคะอ่าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รัฐบาลงวดนี้อาจารย์ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดเสร็จเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้อาจารย์จะจุดธูปท้าวเวสให้นะคะท้าวเวสกับปู่พญานาคให้ อาจารย์จะแบ่งเป็นสองส่วน แต่อาจารย์จะเขาเรียกว่าไปพร้อมกันเลย ให้ทุกคนเห็นไปพร้อมกันเลยว่าได้เลขอะไรนะคะ อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐาน แต่อาจารย์ฝันดีมาก ประเด็นหลักคืออาจารย์ฝันดีนะคะ อาจารย์ฝันดีมากๆเลย ในการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ในงวดนี้อาจารย์ฝันว่าอาจารย์ได้ทอง ใหญ่มาก อาจารย์ฝันว่าอาจารย์ได้ชฎาทองนะคะ คือเมื่อไหร่ที่เราฝันดี เราจะมีแรงฮึกเหิมนะคะ ที่จะนำสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจให้อาจารย์ก็มั่นใจว่าเลขงวดนี้ของอาจารย์ย่อมไม่ธรรมดานะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเผื่อท่านอื่นด้วยนะคะ อ่าขอบคุณทุกท่านเลยนะคะด่วนๆเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเต็มก่อนนะคะ เดี๋ยวเต็มก่อนอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ขอแชร์แป๊บเดียวนะคะ ถ้าท่านใดอยู่ในห้องก็จะรู้ว่าอาจารย์รุ้งอะวางทั้งวันนะคะ ให้จริงๆนะคะแอดมินค่ะแอดมินอ่านด้วยนะคะแอบน้องๆบอกว่าแอดมินยังไม่อ่านค่ะนะคะ <laughs> แชร์ด้วยนะ แคปแชร์ให้ด้วย คืออาจารย์อยากเช็คว่าแชร์จริงไหมนะคะ ขอหนึ่งแชร์หรือสามแชร์แล้วแต่นะคะอ่าทักไปแล้วค่ะอ่ะแชร์ด้วยนะคะอ่ะผู้แชร์ค่ะนะคะอ่ะอยากถูกปั๊บ ปันนี่พรุ่งนี้ครับได้ค่ะพี่เดชานะคะ ไม่เป็นไรอาจารย์ก็ให้เต็มร้อยนะคะ คือ เขาเรียกว่าใจให้ใจนะคะ แป๊บหนึ่งอาจารย์ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะ วันนี้หุ้นของเราก็ไม่ขี้เหร่นะเข้าทั้งวันเลยนะคะ อ่ะแป๊บนึงนะคะ อ่ะโอเคค่ะแชร์กันแล้วนะคะอ่ะขอเป็นแค่คลิปนี้นะคะ ขอเปิดโอกาสให้คลิปนี้ก่อนนะคะเพราะว่าอาจารย์จะได้เช็คคนได้และเช็คการแชร์ได้นะคะ อ่ะมาเลยค่ะนะคะมาเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอทุกคนรวยๆรับทรัพย์นะคะขอทุกคนได้นะคะสวัสดีค่ะคุณณภัสนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอให้ขึ้นว่าผู้แชร์นะคะ วันนี้รัฐบาลของอาจารย์รุ้งนะคะทุกคนก็ได้ดูหน้าห้องแล้วเนาะหน้าเพจของอาจารย์ไปแล้วที่อาจารย์ให้ส่วนหนึ่งนะคะอ่าสวัสดีค่ะขอสามตัวค่ะยินดีค่ะนะคะกดสามไลค์สามแชร์เลยวันนี้ วันนี้เรามาคุยกันรัฐบาลรัฐบาลเนี่ยวันนี้วันงวดนี้ออกวันอังคารนะคะวันอังคารเดือนสามแรงแรง เลขที่น่าจะมาและอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะแคปที่แชร์ด้วยแอดมินบอกถูกต้องค่ะนะคะ เดือนสามเดือนใหม่นะคะแต่เดือนสามก็มีเสาห้าอีกแล้วนะคะ เสาห้าก็คือเสาที่ห้าเดือนมีนา ปีนี้มีเสาห้าเห็นแล้วสองเดือนคือ กุมภาพันธ์ก็มีเสาห้านะคะแล้วก็ มีนาก็มีเสาห้า นะคะเป็นอะไรที่เลขเสาห้านี่คือเรียกว่าแรง ตามหลักโหราศาสตร์นะคะแรงมาก แล้วก็สิ่งอีกอย่างหนึ่งคือดาวจันทร์ย้ายนะคะดาวจันทร์ย้ายเพราะฉะนั้นอ่า จนได้ออกจากงานอ๋อพี่สิริพรอย่าไปกลัวค่ะสมัยนี้เราออกจากงานได้เรายิ่งมีความสุขนะคะให้ให้ลองหาธุรกิจส่วนตัวทำดูนะคะอ่ะมาเลยค่ะนะคะ อ่ะวันนี้ทำไมถึงใส่ชุดดำเพราะว่าอาจารย์อยากเพิ่มพลังนะคะเราสายมูเตรูเราต้องเพิ่มพลังนะคะขอให้เลขวันนี้ครั้ง ศักดิ์สิทธิ์ แม่นยำ ป่านสายฟ้านะคะอาจารย์คะวันนี้ขอฟังได้แล้วแต่เลยจะฟังจะกดเข้าห้องหรือจะไปร่วมรับแหวนมงคลแล้วแต่นะคะแหวนบ่วงขบาทรับทรัพย์นะคะนี่คือนาคเกี้ยวเนี่ยคือบอกเลยว่านาคนาคเกี้ยวบ่วงขบาทเนี่ยสุดยอดแล้วนะคะแล้วได้ผ่านการพุทธาภิเษกอย่างดีเดี๋ยวอาจารย์จะลงรูปให้ว่าอาจารย์ไปทำให้จริง แบบอยากให้ทุกคนได้ของดีจริงๆนะคะอ่ะพี่เสงี่ยมเออพี่สิริพรอาจารย์สวยค่ะกราบขอบพระคุณหลายเด้อนะคะคือ ความสวยจะอยู่กับเราได้เพียงแค่สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะคะแต่ความดีกับเราอยู่จะอยู่กับเราเป็นร้อยร้อยปีเป็นพันพันปีนะคะอ่าจะบอกแล้วว่าความดีชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนรักษาความดีไว้การแบ่งปันการให้กันเป็นสิ่งที่ทุกคนคือให้ตามสติปัญญาของเรานะไม่ใช่ให้จนทุกตัวเองลำบากหมดเนื้อหมดตัวนะคะไม่เอานะคะขอแบบว่าให้แบบว่าเราให้แบบแนวทางเราให้แบบว่าเขาเรียกว่าแบ่งปันกันนะคะตอนนี้แอดมินตอบมือเป็นระวิงเลยนะคะ อ่ะรีบด่วนๆนะคะเดี๋ยวแอดมินตอบไม่ทันนะคะ โอ้อาจารย์ก็เจ็บคอเนาะ อ่า มาเลยนะคะขอให้ทุกคน ได้ดังใจหวังขอให้ทุกคนเงินไหลมาเทมาสำหรับงวดนี้นะคะรัฐบาลอาจารย์บอกเหตุผลแล้วว่ามีเสาห้าแล้วก็ออกวันอังคารวันอังคารเลขเด่นนะคะแชร์แล้วกดเข้าไปในห้องนะคะแล้วบอกว่าแชร์ค่ะถูกค่ะไม่เคยเห็นใส่สีดำเพราะอาจารย์ส่วนใหญ่อาจารย์จะไม่ใส่สีดำนะคะแต่วันนี้เราต้องอาศัยพลังของสีดำนะคะอ่าเห็นไหมพี่พูดถูกเพราะส่วนใหญ่น้องจะไม่ใส่สีดำเลยอาจารย์จะไม่ใส่สีดำนะคะ อ่าแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าอยากเพิ่มพลังเป็นสีที่เขาเรียกว่าให้ทุกคนอ่ามีพลัง คือใครบอกว่าสีดำเป็นสีไม่ดี อย่าไปเชื่อทุกสีมีมงคลของตัวเองหมดนะคะเพียงแค่เราเลือกใช้ให้ถูกกับกาลเทศะถูกกับวันเวลาที่เขาจะมานะคะอ่าสิงสองสองสี่สองสามนะคะสองกับสามโอ้งามแท้เนาะ สวยๆจริงๆนะคะ สองสองสี่สองสองสามไทยเย็นรูดสองเจาะสองไปเลยนะคะสาธุขอให้พรุ่งนี้รวยๆอ่ะไทยเย็นถ้าใครทันนะให้รูดสองเจาะสองกันไปเลยนะคะอ่าบอกแล้วนะคะว่าไทยเย็นรูดสองเจาะสองอาจารย์ว่าสวยนะคะ สวยมากๆนะคะอ่าเดี๋ยวอาจารย์แจ้งผลนิดนึงนะคะ อ่า อ่าโอเคค่ะ อ่า อ่าโอเคนะคะมา ชอบแหวนค่ะกดทักกันเข้าไปได้เลยแล้วขอแชร์ด้วยนะคะอ่าน้องจุฬาลักษณ์แชร์แล้วก็รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ อ่ะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้รัฐบาลเลยนะขออาจารย์ให้ไม่ยากเพราะว่าเลขของอาจารย์มาแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะรัฐบาลงวดนี้อาจารย์รุ้งให้เด่นสองกับสามนะคะสองกับสามนะคะทำไมถึงเป็นสองกับสามมันมีที่มาที่ไปไหมคือสองกับสามเนี่ยเป็นเลขดาวจันทร์ย้ายนะคะเป็นเลขของดาวจันทร์ย้ายแล้วก็เป็นเลขที่เรียกได้ว่า มีโอกาสมาสูงมากนะคะ ส่วนเลขสามเป็นเลขของวันอังคารที่เขามีพละกำลังในการมานะคะอ่าเขาต้องมาได้นะคะสำหรับเลขอ่า เลขสามนะคะอืมแป๊บหนึ่งนะคะอ่ากดทักทายกับห้องแอดมินได้เลยนะคะตอนนี้แอดมินกำลังตอบมือไม้เป็นระวิงเลยนะคะต้องขอบคุณทุกคนเลย ช่วยแชร์แล้วกดได้เลยค่ะบอกว่าอ่าสนใจนะคะ ได้ผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วพุทธาภิเษกนะคะไม่ได้เอามาแบบว่าให้มั่วๆนะ อ่า นี่อาจารย์ก็โอ้โหกดเป็นระวิงเหมือนกันนะแชร์เหมือนกันนะคะ อยากได้ค่ะแพงไหมคะอาจารย์อาจารย์ให้ฟรีค่ะนะคะ สำหรับคนที่ขึ้นว่าเป็นผู้แชร์นะคะแล้วก็แชร์ให้ถ้าไม่ขึ้นผู้แชร์ให้แคปมาหรือให้เปิดเป็นสาธารณะก็ได้นะคะพอเราเปิดเป็นสาธารณะเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเราได้ให้กันเรียบร้อยแล้วนะคะเราได้ให้กันจริงๆนะคะอ่า แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ่าโอเคเสียงตึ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 งนะคะก็ยินดีกับทุกคนนะคะคืออาจารย์ไม่ได้ขายอาจารย์เอามาลงพิธีทำให้ถ้าท่านใดมีโชคมีลาภอยากร่วมบุญเท่าไหร่ก็ร่วมนะคะให้จากใจแต่ขอจำกัดปริมาณนะคะคือคือว่าเราจะให้ทุกคนก็ไม่ได้เนาะอ่าพี่สุรีพรทักเลยค่ะนะคะอ่าอยากให้อยากได้โชคค่ะยินดีค่ะจะได้ส่งก่อนเพื่อนนะคะอ่าเดี๋ยวคุยกับแอดมินเลยค่ะน้องจำปาหนึ่งใจแชร์ด้วยนะคะผู้ติดตามครบหนึ่งเดือนขอให้แชร์ด้วยนะคะอ่า นะคะ ขอฝากแชร์ให้ด้วยนิดนึงนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ให้อาจารย์นะคะอ่ะโอเคค่ะนะคะวันนี้อาจารย์ก็ขอให้รัฐบาลก็คือเด่นสองกับสามนะสองกับสามเจาะให้นะคะเจาะให้ง่ายๆเลย นี่เดี๋ยวอาจารย์ขอเข้าดูนิดนึงนะคะ ขอเข้าห้องนะคะ ทุกคนจะได้เห็นเหมือนเหมือนกันว่าอาจารย์รุ้งท่านให้แล้วจริงๆนะคะ นี่โอ้ยเนี่ยเมื่อวานก็หน้ามืดตามัวนะคะสองกับสามนะคะ พี่กันดาอินผ่องหวัดดีค่ะนะคะ เจาะให้นะคะสองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้านะคะ อาจารย์มีเลขหนึ่งเดียวในดวงใจนะ อาจารย์ชอบมากตัวเดียวเลย เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าชอบตัวไหนแต่มาไม่มาไม่รู้นะ แต่เขาเรียกว่าเอามาแบ่งปันกันซื่อๆนะคะ แล้วก็สามนะคะสามก็เจาะให้สามเจ็ดสามแปด สามเก้านะคะอ่าให้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนสามตัววินนะคะ เจาะให้ก็คือไปวินเลยสอง สาม แปด ห้า หนึ่ง นะคะสอง สาม แปด ห้า หนึ่งใช้โปรแกรมวินเลขเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเลขเราจะได้ตัวไหนบ้างสำหรับการแทงสามตัวสำหรับเลขรัฐบาลในงวดนี้นะคะอ่าขึ้นว่าผู้แชร์แล้วค่ะนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เปิดเป็นสาธารณะเลยค่ะ พี่จำปาหนึ่งใจนะคะ อาจารย์แจกให้ค่ะขอแคปการแชร์นะคะ แล้วก็ขออ่าทักไปในห้องแอดมินเฉพาะลิงก์นี้เท่านั้นนะคะ เพราะอาจารย์ได้เช็คที่อยู่เบอร์โทรเช็คการแชร์ได้นะคะอ่ะวันนี้อาจารย์รุ้งก็ขอทุกคนรับทรัพย์จากรัฐบาลรวยรวยรวยสวัสดีค่ะ